ผมในฐานะประธานกรรมาธิการการเกษตรได้เรียก ท่านอธิบดีที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาว่าท่านจะแก้ปัญหาอย่างไร ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ทำอย่างไรได้แต่กระทรวงได้มาชี้แจงที่กรรมาธิการงบประมาณและพูดบอกว่า เราเสียปีหนึ่งประมาณสองสามหมื่นล้าน ให้กับพี่น้องชาวนาในการที่จะดำเนินการในเรื่องของเรื่องข้าว ถือว่าไม่มากมายอะไรนั้น ผมได้ฟังคำนี้ก็เกิด ความรู้สึกรันทดใจ แล้วจนกระทั่งท่าน ผู้จัดการอคสนะครับได้ก็มาพูดพูดในทำนองเดียวกัน ผมก็ได้กล่าวไว้ว่าสักสองสามหมื่นล้านนั้นมันตกกับพี่น้องชาวนาผมไม่ว่าอะไรเลย แต่สองสามหมื่นล้านนั้นมันไม่ได้ตกกับพี่ชาวนาและมีพยายามที่จะพูดกันอยู่ตลอดเวลาว่าสองสามหมื่นล้านนั้นคือการขาดทุนเพื่อพี่น้อง ชาวนา แต่มันไม่ใช่ครับความเป็นจริงไม่ใช่นั่นคือค่าดำเนินการ ค่าดำเนินการซึ่ง เป็นเรื่องที่น่าเสียใจครับ ว่าไม่เอาความจริงออกมาพูดค่าดำเนินการประมาณสองสามหมื่นล้านเช่าโกดังเป็นค่ารักษาค่าประกันภัย แล้วกราบเรียนท่านประธานครับข้าวโพด เป็นเรื่องที่เราทราบและรับรู้กันอยู่ตลอดเวลา ว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดทับห้าสิบสอง นั้น เราถูกสโลงสวมเข้ามา ในเรื่องของ Contract Farming เอส แม็ก แต่นั่นไม่สำคัญครับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น Contract Farming ไม่ว่าจะเป็น เอส แม็ก ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส พี กำลังจะจบ หมดทุกอย่างแล้ว คณะท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้เซ็นสัญญา ผลของอาฟต้าจะมีในวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ภาษีจะเป็นศูนย์ทั้งหมด นี่คือเรื่องใหญ่ที่กำลังจะเกิดกับพี่น้องเกษตรกรกระทรวงพาณิชย์กำหนดไว้ว่าผู้ที่รับฝากเกินพันตันขึ้นไปจะเป็นโกดังส่งออก กราบเรียนด้วยความเคารพว่าที่แม่สอด นะครับซึ่งมีเรารู้กันนะครับ ท่านรัฐมนตรีก็ไปตรวจจับมา มีข้าวโพดประมาณหลายหลายสิบโกดังข้าวโพดพวกนั้นเป็นข้าวโพดชั้นเลว เป็นข้าวโพดชั้นเลวแต่กระทรวงพาณิชย์ไม่ชี้ให้ผู้ส่งออกครับชี้เฉพาะโกดังที่ดีๆอยู่สองสามจังหวัดมันเหมือนกับช่วยผู้รับ ผู้ส่งออกโดยตรง ชี้โกดังดีๆชี้โกดังจังหวัดอุทัยธานีซึ่งเป็นข้าวโพดดีชี้โกดังที่เพชรบูรณ์ซึ่งเป็นข้าวโพดดีโกดังพวกนี้ผู้รับฝากโกดังก็ยืนยันว่าจะประมูลสินค้าของตัวเอง นะครับแต่กระทรวงพาณิชย์ก็ไม่ยอมให้แถมเวลาเปิดซอง มีการสอบถามว่า ผู้ส่งออก ประมูลในราคาเท่าไหร่ เจ้าหน้าที่กระทรวงพาณิชย์บอกว่าตอบไม่ได้ เพราะท่านรองกอบศักดิ์ สั่งว่าห้ามเปิดเผยราคา ผู้ส่งออกสามราย ผู้องค์ส่งออกสามรายนั้นหนึ่งในสามรายคือนายเชิด ผมจะไม่พูดแล้วครับว่านายเชิดคราวหน้าจะลงพรรคอะไร ลูกเขยจะลงพรรคอะไร แต่มันเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องเรารู้กันอยู่ว่าข้าวโพดแปดบาทห้าสิบตังค์ซึ่งรัฐ เสียเงินมา ในการที่รับจำนำ เมื่อข่าวประมูลครั้งแรกที่พระท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสั่งให้ยกเลิกนั่นประมูลในราคาสามบาท และวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะรู้อยากจะทราบว่า แล้วผู้ส่งออกประมูลราคาเท่าไหร่แล้วใช้ชี้โกดังด้วยนะครับใช้ชี้โกดังที่ดีๆ พี่น้องท่านประธานที่เคารพครับวันนี้ ปัญหาของพี่น้องเกษตรกรมากมายครับ มากมายแล้วแต่ ปีหน้า มันหนักกว่านี้ครับ กฎอัปต้ามีผลแน่นอน ผมในฐานะประธานกรรมาธิการการเกษตรได้เรียก ท่านอธิบดีที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาว่าท่านจะแก้ปัญหาอย่างไร ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ทำอย่างไรได้ Contract Farming เอส แมก อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ทำให้เราเสียผลประโยชน์มากมาย ผมไม่ยังไม่พอครับ เพราะอันนี้เป็นหน้าที่ผมนะครับคุณบุญยอด ต้องขอประทานโทษด้วยครับถ้าผมไม่พูดตายตาไม่หลับครับเรื่องข้าววันนี้ผมเกรงใจสมาชิกผมจะไม่พูดถึงแต่ผมจะเอามาพูดในข่าวต่อไป ปัญหาของข้าว แล้วสิ่งที่ผมอยากจะฝากบอกจำนวนเกษตรกรธกสไม่เคยแจ้งว่าจำนวนข้าวโพดที่รับจำนำกี่ตัน บอกแต่จำนวน ของเกษตรกรว่าอะไรครับผมว่าไม่มีธุระอะไรยิ่งใหญ่ครับกับธุระของการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและดูแลเรื่องงบประมาณ